พี่สาวอายุครบเกษียณแล้ว บริษัทบอกจ้างต่อและยินดีที่จะทำต่ออ่ะมันแปลว่าลูกจ้างนายจ้างตกลงที่จะขยายอายุเกษียณแล้วเนาะ พี่สาวควรยื่นเกษียณก่อนไหมครับ เมื่อตกลงขยายอายุเกษียณไม่ต้องยื่น ก็คือทำงานต่อเลย แต่ทีนี้มีสองกรณีให้เราพิจารณาคือ ขยายอายุเกษียณออกไป ถ้ามีการกำหนดอายุที่จะเกษียณที่ชัดเจนนะคะที่เราจะขยายอะสมมติเนาะ หกสิบสอง ปี ตกลงกันแล้วว่า หกสิบสอง ปี ก็ไปยื่นเกษียณตอนอายุ หกสิบสอง ปี นายจ้างก็นับอายุงานรวดเดียว จ่ายค่าชดเชย รวดเดียวเลย ก็นับตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานจนถึงวันที่ทำงานอายุครบ หกสิบสอง ปี ค่าชดเชยจ่ายให้ตามอายุการทำงานนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้านายจ้างไม่ได้กำหนดอายุให้ชัดเจนอะคือคุณขยายแล้วคุณไม่บอกอะว่าให้ยื่นเกษียณได้ตอนอายุเท่าไหร่ ก็เป็นสิทธิ์ของลูกจ้างที่จะยื่นเกษียณเมื่อไม่ประสงค์จะทำงานต่อแล้ว ถ้าเราอายุครบ หกสิบ ปีแล้วเนาะ ก็สามารถยื่นเกษียณได้เมื่อไม่ประสงค์จะทำงานต่อ ทำแบบฟอร์มยื่นเกษียณไป เมื่อครบ สามสิบ วันหลังยื่น ก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนายจ้างไม่จ่ายให้ก็แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ